ซ้ายขึ้นบนติดบัง เดินแล้วครับศรนารายณ์ ประชิด ก็เป็นการสร้างสร้างโอกาสและสร้างจังหวะเท่านั้นนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นมวยที่ต่อย้
โอ โดนบวกครับบวกด้วยซ้าย เอาละครับกันบ้ายมวยดาบรันสารคาม เราไลฟ์เพจให้ชมสดๆเลยครับ
ยกสามแล้วครับ จับตาดูให้ดี จับตาดูให้ดีครับ
ยกนี้ครับ
ฟ้าฟ้าสีทองสั่งเดินแล้วครับอ้าวเอาคืนแล้วครับ
เอาคืน เอาคืนเห็นเห็นเนี่ยแหละครับ
เอาคืนแล้วครับ
เตะทั้งยกบัง
อ่า
พับในเหมือนเดิม ซ้ายของก้องกุลา ซ้ายคืนบ้างครับ ศรนารายณ์ มีจิ้มหมัดครับ แม่เจ้าเล่ห์มากครับก้องกุลา ขยับขาแต่ว่าต่อยครับ
แต่แต่ศรนารายณ์เนี่ยก็ไม่กลัวนะไม่ตกอกตกใจนะ
โอ้แข้งขวาครับแข้งขวาหน้า
เม็ดนี้ เม็ดนี้พอได้
เดินแล้วครับขยับเร็วขึ้นครับอย่างที่บอกครับ ทรง ทรงศรนารายณ์ปกตินี่มวยรับแล้วโต้วันนี้เดินขยับเข้าไม่เกรงกลัวเจ้าบ้านเลยครับ
จับตาดูแข้งซ้ายของ ก้องกุลานะครับ
ติดดิสเพย์
เป็นมวยที่ชิงจังหวะออกแข้งเอาหลุดไปเจอ
หมัดกับแข้ง
อ่า
แลกกันคนละที ขวาหน้าเคลียร์ทำลายจังหวะสร้างจังหวะ
สายยาวนะ
ซ้ายหลัง
สายยาวของ
ซ้ายมาแล้ว
ก้องกุลาอีกแล้วนะดูใน ดูในประกบในเป็นครั้งแรก
เสียบนี่
ฮะ
รออยู่ครับก้องกุลารออยู่แล้วว่าจะเทหาเหลี่ยมมาช่วย
แข้งนี้ติดเอาคืนไป
จับก่อนครับ
ดูใน
ศรนารายณ์จับก่อนตีเข้าขวา
โอ้โห
เทไม่ลง
จังหวะจังหวะสองโดนแทงเข่าซ้ายเนี่ย
เสียบ
เดินอีกศรนารายณ์นะ ในขณะเดียวกันที่ก้องกุลานี่ชกอยู่ในเกมแล้วมีเตะซ้ายต่อยซ้าย แหมเม็ดสักเอาคืนไป
โอ้โหขวาเบิ้ล
สองเมตรเอาก้องกุลาเอาเอาคืนนะ
ซ้ายเอาคืน
โอ้โห
เอาละครับหมัดซ้ายมาแต่โดนแข้งขวาหน้าโต้แล้ว
แข้ง
การบ้านเลยครับคุณลุง
อย่างนี้
ยกหน้านี่การบ้านมาแน่นอนฮะ เพราะมันงานเข้าแล้วครับ แข้งขวาเอาขวาหน้าครับมาแล้วครับศรนารายณ์ เตะซ้ายต่อยซ้าย เป็นของทางด้านก้องกุลาขยับขวาลำตัว โอ้ เอาละฮะ ยกนี้มีขาดมีเกินพอๆกัน ขยับแข้งมาแล้วครับ แม่ขวาหน้าดีด้วยครับหมัดกับแข้งมาอีกแล้วครับ
ดูดูแข้งของของศรนารายณ์ก็มีตวัดคืนนะ เข้าไปนี่มือตกไม่ได้ครับเจอซ้ายหน้าของที่ผ่านมาเลยครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับซ้ายกับซ้าย ก้องกุลาเจี๊ยบรามอินทราซ้ายจากร้อยเอ็ด ส่วนน้ำเงินครับ นี่คือศรนารายณ์นายกวัดกบินทร์บุรีซ้ายจากหนองบัวลำพู
เริ่ม เริ่มเริ่มตีได้เหมือนกันนะครับ ศรนารายณ์เริ่มตีได้เหมือนกันนะ
ด้วยแข้งหน้านะครับ
อืมขวา
แข้งหน้านี่รบกวนทำให้ก้องกุลานี่ ตอบโต้ลำบากมากครับท่านผู้ชมครับเราเห็นแล้วนี่ฮะขวาหน้า
เม็ดนี้
มั่นใจแล้วครับ
เม็ดนี้
หมัดหนึ่งสองโดนเข่าขวาแย่งกระสอด จับได้ตีได้ไหม ยากเลยครับ เข่าขวาตี ตียากกรรมการสุดทันแยกดีกว่า
ก็ถือว่าถือว่าเดินได้ดีนะ
โอ
ทางด้านของศรนารายณ์เอา
้
เหลี่ยมนี้
ง่ายจังครับ
เหลี่ยมนี้นะครับ
ง่ายจังครับลูกนี้
โอ้โห หักพวงมาลัยนะ
แม่ เข่าขวาจะคืนด้วยศอก
สับคืน
ศอก
ครับศรนารายณ์นะ
ไม่กลัวแล้วครับตอนนี้ แข้งซ้าย คืนด้วยแข้งเข่าซ้ายครับครึ่งแข้งครึ่งเข่าทีบแล้วตีเข่าขวา อ่าแล้วมาแล้วครับฉายแล้วจังหวะหักโอ้
อ้าวเอาแล้ว
สองรอบแล้ว เอาละครับคืนด้วยแข้งซ้ายบ้างครับ ก้องกุลาคืนด้วยแข้งซ้าย
ทีม
โดนเข่าขวาดัก เสียบขวาคืนทีบดีกว่าไล่แขนแล้วจับตีเข่าขวาคืนเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายคืนเข่าซ้ายตีเข่าขวาตีเข่าขวาคืนแล้วครับโอ้โห
เริ่ม เกมรับแล้ว
เนี่ยแข้งขวาเนี่ยฮะ
มาดูว่าจะจบแบบไหนจบยังไงนะครับ สับศอก
แข้งขวานี่ต้องแก้ให้ได้ครับก้องกุลาเอาขวามาโอ้
เสียบคืน เอาแล้ว
โอ
เหลี่ยม้นี้
พระคุณ พระเจ้าจอด
ยกนี้ ยกยกนี้เจอไปสองล้มแล้วครับ
โอ้แข้งซ้ายมาแล้ว ซ้ายเอาคืน ขวาเสียบ บิดอีกที่เสียบเข่าคนละเข่า
ชุดนี้มาดูชุดนี้
โอ้ไม่เอาทั้งคู่ ต่างมั่นอกมั่นใจคือ
เท่า
นักมวยที่ต้องชำเลืองไปหาทีมงานว่ามองทีมงาน
เท่าเท่าที่สังเกตหลวงตาชายมินบุรีนี่จะจำวัดนะครับ
โอ้ยืนยืนสักไกลเราเลยครับ
เฮียแว่นโบวี่ด้วยนะเออเฮียแว่นโบวี่ด้วยด้านบน
กรรมการสุทันต้องเร่งแล้ว
หลวง
บรรพตเสนผ่ามาแล้วครับอรัญนุชกลางมาแล้ว อ้าง น้ำเงินครับโอ
โอ้โห
้ แม่
เหมือนกับผู้บรรยายบอกแหละครับ
ครับ
ฝันร้ายนะ
น้ำมันเติมมาลิตรละห้าสิบบาทเพิ่มเติมไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แพงจัง
หลวงหลวงตาชายนี่กลับวัดก่อนเพื่อนเหรอครับ